ทานข้าวอย่าลืมทานข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับเด็กทุกคนเมื่อเกิดมาก็ควรได้รับความรักและความเอาใจใส่จากพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้ใหญ่ในสังคมแต่ทุกวันนี้นะครับมีเด็กบางคนกลับได้รับการดูถูกเหยียดหยามละเมิดสิทธิซึ่งสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับ
มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ มาตั้งแต่เกิดสิทธินี้มีไว้รักษาผลประโยชน์ของตัวเองค่ะ สิทธิสำหรับเด็กเนี่ยจะคุ้มครองเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับเพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาครับ
และผู้ใหญ่อย่างเราก็จะต้องไม่เลือกปฏิบัตินะครับไม่ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นคนจนคนรวยคนพิการหรือว่าเป็นเด็กกำพร้าเพื่อให้เด็กๆทุกคนเติบโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพครับ
สิทธิสิทธิของเด็กถึงตัวจะเล็กเด็กก็มีสิทธิ์
สิทธิเด็กสิทธิเด็กคืออะไร
โย่
สิทธิเด็กสิทธิเด็กเป็นอย่างไร คือสิทธิที่เราใช้คุ้มครองเด็กทุกคน ทุกคน
มีสิทธิ์จะมีชีวิตผู้ใหญ่ต้องคิดเมื่อเด็กๆเกิดมาหน้าตาร่างกายเป็นอย่างไร หิวโหยเจ็บป่วยไม่สบายผู้หลักผู้ใหญ่ต้องให้การเลี้ยงดู
เด็กทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเกิดมามีร่างกายที่สมบูรณ์หรือไม่ก็ตามนะครับเด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตเช่นอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มหรือยารักษาโรคเป็นต้นครับ
มีสิทธิ์ตามข้อกฎหมายเด็กๆต้องไม่ถูกกระทำรุนแรง ห้ามจับมัดแข้งมัดขาทุบตีกักขังและดุด่าทุบตีกักขังและดุด่าผู้ใหญ่เมตตาต้องปกป้องคุ้มครอง
เด็กมีสิทธิ์ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการทารุณกรรมทุกรูปแบบนะครับเด็กถูกทำโทษได้หากทำผิดกฎระเบียบที่ตกลงกันไว้แต่การลงโทษนั้นไม่รวมถึงการทารุณกรรมทางร่างกายเช่นทุบตีกักขังการทารุณกรรมทางจิตใจเช่นการดุด่าตะคอกประจานการล่วงละเมิดทางเพศและการใช้แรงงานเด็กโดยเกินความจำเป็นครับ
มีสิทธิ์ได้พัฒนาก็หมายความว่าเด็กๆต้องได้เรียนได้อ่านได้เขียนเรียนฟรี เรียนไปอย่างน้อยสิบสองปีถ้ามากกว่านี้ก็ happy ไปเลย
เด็กทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการกล่อมเกลาจิตใจความรู้ความคิดที่เหมาะสมกับวัยครับเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบสอง ปีโดยนับตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโดยที่รัฐจะต้องจัดให้มีการศึกษาอย่างทั่วถึงมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายในโรงเรียนของรัฐบาลครับ
มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมในที่ส่วนรวมไม่ออกความคิดเห็นแบบโน้นแบบนี้แไหน แบบนั้นมันไม่ดีตรงไหนเด็กๆบอกไปผู้ใหญ่ต้องรับฟัง
เด็กมีสิทธิ์ในการแสดงออกทั้งในด้านความคิดและการกระทำในฐานะที่เด็กเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะครับเช่นสิทธิ์ในการเลือกหัวหน้าห้องสิทธิ์ในการเลือกเครื่องแต่งกายเป็นต้นครับ
สิทธิเด็กมันเป็นสากลโยสิทธิเด็กมันเป็นสากลเด็กๆทุกคนต้องรู้และเข้าใจ สิทธิเด็กมันเป็นสากลโยสิทธิเด็กมันเป็นสากลโยผู้ใหญ่ทุกคนก็ควรจะเข้าใจโย
ทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนควรคิดรู้จักรักษา รักษาสิทธิของตน รักษาสิทธิของตนจำไว้ทุกคนอย่าละเมิดสิทธิ์ใคร มีสิทธิ์และมีหน้าที่ มีสิทธิ์และมีหน้าที่จำไว้ให้ดีอย่าละเมิดสิทธิ์ใคร
ใช้โย โยโย
เด็กๆอย่างพวกเรามีสิ่งที่จะอยากบอกถึงผู้ใหญ่ความรู้สึกของพวกเราครับ เด็กๆอยากขอขอไม่ยากและขอไม่มากครับเด็กๆต้องการแค่นี้
จะวันเด็กไม่วันเด็กเด็กก็ขอ แต่ว่าวันนี้หนอขอชุดใหญ่
ขอเวลาเพิ่มให้เด็กเหนืออื่นใด เรื่องของเล่นนั้นไซไม่สำคัญ
หากซื้อให้ขอผู้ใหญ่มาเล่นด้วย
แถมดินสอสีสวยๆหลากสีสัน
ขอผู้ใหญ่ยิ้มแจ่มใสทุกๆวัน
ขอพ่อแม่พูดจากันให้ดี
ๆขอพ่อเป็นมาให้ลูกได้ขี่
ถ้าหงุดหงิดขอแค่เงื้อนะอย่าตี
เมื่อเด็กมีความในใจให้รับฟัง
เด็กขอผู้ใหญ่ให้ดีใจนัก
ผู้ใหญ่รักเด็กลื่นลมสุขสมหวัง
ขอความรักล้ำค่ากว่าขอตัง
แค่ขอซื้อขนมมั่งตามสมควร
สิทธิเป็นสิ่งที่พวกเราต้องรักษาไว้นะครับเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นสิทธิ์ของเราและต้องไม่ให้ใครมาละเมิดได้ที่สำคัญเราก็ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชมสามารถติชมรายการและชมรายการย้อนหลังพร้อมทั้งร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆของวิตามินข่าวได้ผ่านทาง Facebook ของเรานะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อยืดวิตามินข่าวทุกสัปดาห์เลยครับ สวัสดีครับ เติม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 วิตามินข่าว